เค
พร้อมยังคะ
พอแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาโชว์ความสามารถอะไรคะ
สามารถเอาอีก
ต่อจิกซอว์
ต่อติ๊กซอ
จิกซอว์รูปอะไรคะ
ลูกเป็นลูกกาบ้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 า
รูปเป็ดก็ กลับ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 มาแหมเนี่ย
ไม่พอ
อ่า เริ่มเลยค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มยังไงคะวิธีต่อ
ขอมาอีก ขอหน่อย
ไหน ต้องเอารูปอะไร
เอาดูหน้าไปก่อน
อ๋อ ต้องเวลาสังเกตต้องสังเกตยังไงนะคะ ได้ไหมลิลลี่ตอบเป็นไหมเนี่ยเป็นเป็นไหมเนี่ย ลิลลี่ตอบเป็นไหมเนี่ย อ๋อ
แต่พระจันทร์หายไปไหน
ต้องดูหน้าเป็ดก่อนเลยเหรอคะ
จันทร์
ไหน
พระจันทร์หายไปไหนครับ
อ่า เป็นไหมเนี่ยลิลลี่เป็นไหมเนี่ย อ๋อ นี่เหรอคะ อ๋อ พระอาทิตย์อ้วน <laughs> เอาลุกกัน เอาจะเสร็จไหมจะเสร็จไหมเนี่ย
ดูสิ
แล้วแล้วต่อไปต่อไปดูที่อะไรก่อนคะ ดูที่อะไรต่อ
ที่เป็ดน้อยไอ้
เป็ดน้อย อ๋อ ต้องตามหาเป็ดน้อยใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว แล้วนี่คือตัวอะไรคะ
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าถามมานะ
จ้าเดี๋ยวลิลลี่สอนปลาด้วยนะ
ป๊าป๊าจะไปวิกนั่นเกิด
ต่อไปเราต้องมองหาตัวไหนคะลิลลี่
ตัวนี้ครับ
ตัวไหนอ๋อ
ตัวนี้
ต้นไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ปีไก่
ปีกเป็ด
ปีไก่
<laughs> ปีกไก่โอเค ปีกเป็ด <laughs> เอาอ้วนนะเหลือเหลืออะไรเหลือเหลือสามอันสุดท้ายไปเนี่ย
ป๊าป๊าดู
เอามา มา เราต้องเราต้องมองหาตัวไหนกันก่อนต่อไปคะ เหลือเหลือเหลือสามอันแล้วเราต้องมองหาตัวไหนมาเร็ว ขึ้นมาแล้วอ้วน เอา <laughs> เอามันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยทำไง มันคือตัวไหน โอ้เราต้องมองหา อันนี้คืออะไรนะคะ
ปลาเป็ด
ปากเป็ดอ๋อโอเค
แบบนี้
แล้วตัวนี้คืออะไรคะ
น้าเป็ด
อ๋อ ว้าวอีกชิ้นสุดท้ายแล้ว ตัวนี้คืออะไรคะ
ขาเป็ด
ขาเป็ดโอ้โหเก่งมากตบมือค่ะ อ่าฝากช่องด้วยหน่อยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะให้เพื่อนใจ
ไอ้นะโดนได้โดนได้โดนได้
ให้เราให้เพื่อนน้องยีด้วยนะคะขอตัวลาขอ ขอคลิปนี้ด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เย้เย้เย้
ลาลาลา โอ๊ย เจ็บหัว
เออเสียวหัวเลย แหม